โอ๊ย น่ากลัวมากนาทีระทึก แผ่นดินไหวแล้วตอนแบบว่า มาทำผมอยู่เนี่ยที่ร้านฟินิกซ์แล้วแบบนู่นตึกข้างๆหลังตรงนู้นน่ะ เห็นเปล่า
กับเปิ้ลแล้วก็ ไหวเจีย
โอ้ตกใจไปหมดเลยอ่ะ จะไหวอีกไหมเนี่ยทำไงอ่ะ
ดาดฟ้า ล้นลงมาเลยอ่ะ
อันนี้คือตกใจจริงนะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ครั้งแรกที่แบบรู้สึกแบบแผ่นดินไหวอะมึง แล้วก็ตกใจก็ออกไป แล้วแบบตอนนี้คือแผ่นดินมันก็หายไหวแล้ว
ออก
แต่นึกย้อนไปถ้าเมื่อกี้มันไม่หยุดไหวอะ กูจะไหวไหม แล้วมึงว่าสภาพกูอย่างงี้มันจะไหวปะวะ
ยมบาลถามว่าเจ้าเป็นอะไรตาย
ไปทำสีผมตายค่ะ
อ่า เจ้าเป็นอะไรตาย
ไม่ มึง แล้วกูต้องวิ่งสภาพอย่างเงี้ยไปกลางถนนทั้งฟอยหัวแบบนี้เหรอวะลี่
มึง เออขอโทษนะมึง
แล้วพอถึงตอนนั้นน่ะที่กูถอดฟอยล์ออกมาได้อะตอนที่มันหยุดไหวแล้วอะ
แต่ ไม่มึงก็ฝากบอกยมบาลว่าถอดไฟให้หนูได้ไหมคะ โอ้ยเนี่ย
แล้วสภาพเนี้ยกูอะแล้วถ้าถอดฟอยล์ออกมามึงว่าผมกูจะเหลือแค่ไหนอะ
น่าจะ
กูก็กลายเป็น skinhead เลยดิ skinhead แบบหนูแหว่งอะหนูกัดอะแบบผมแหว่งอะมึง
โอ้แผ่นดินไหวนะคะ
โอ๊ย
อะไรละ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ให้หยุดไหวไปรีบล้างของมึง
แต่กลัว after shock อะ
ฮะ เออมันต้อง